สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนมาพบกับซีดานสุดพรีเมียม ที่ทั้งสวย สปอร์ต และขับสนุก นี่คือ Toyota Corolla Altis 1.8 Sport ปี 2025 ค่ะ คันนี้รับประกันไมล์แท้เพียง 50,000 กิโลเมตร มือหนึ่งออกป้ายแดง ดูแลอย่างดี พร้อมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ยาวถึงปี 2028 ให้คุณอุ่นใจได้ทุกเส้นทาง ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยชุดแต่งสปอร์ตเฉพาะรุ่น ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ทรงคมชัด พร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความหรู และล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษ ภายในกว้างขวาง ใช้วัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนัง จับกระชับนั่งสบาย ระบบความบันเทิงจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ให้การขับขี่สบายขึ้น เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเรียบเนียน ประหยัดน้ำมัน และยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครบครัน ทั้งระบบเตือนการชน ระบบช่วยรักษาช่องทาง และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ราคาป้ายแดงตอนออกใหม่ รุ่นนี้อยู่ที่ 979,000 บาท แต่วันนี้คุณได้ในราคาพิเศษคุ้มค่ากว่าหลายแสน ได้รถสภาพเยี่ยม ประวัติชัดเจน พร้อมขับทันที ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ทั้งสวย ขับดี ประหยัด และปลอดภัย Toyota Corolla Altis 1.8 Sport รุ่นนี้คือคำตอบค่ะ สนใจติดต่อน้ำฝน โทร 086-123-4442 และนิค 061-274-4442